ลูกเขยมังกรบทที่ เก้าร้อยห้าสิบ คุณเป็นคนทรยศต่อตระกูลเชี่ยนหรือเปล่า ทั้งสองไม่ตอบและหญิงสาวก็หัวเราะมากขึ้นไปอีก ชิฮิโร่เคนไม่กล้าที่จะไปไกลเกินไปเพราะเขาเปิดประตูและครู่หนึ่งทั้งสองก็ไม่เดินมาข้างหน้าและไม่รู้ว่าพวกเขากำลังรออะไรอยู่ ไม่ขึ้นไปเหรอ เฉียนฮิโร่เคนถาม เป็นผู้หญิงที่ยังคงพูดอยู่ ลอร์ดเทาสันคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเราหลังจากที่ประตูเปิดออกเราจะออกไปโดยธรรมชาติและขึ้นไปต่อสู้กับคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะสมองเราคงไม่กล้าคิดแบบนี้ เคนฮิโร่เคนรู้สึกสงสัยสงสัยว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดนั้นจริงหรือเท็จ คุณรอจนกว่าประตูจะเปิดและออกไป คุณมาที่นี่เพื่อฆ่าลูกสี่คนของตระกูลเทาสันของฉันเหรอ ถ้าลอร์ดเทาสันเต็มใจที่จะคิดแบบนี้ไม่เป็นไรราวกับว่าเราสกปรกเล็กน้อยกับเท้าที่สูงเหล่านั้น นั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาถูกสังหาร ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม โดยธรรมชาติแล้วเคนฮิโรเคนจะไม่เชื่อสิ่งนี้ แต่เมื่อประตูถูกเปิดคุณคิดว่าคุณยังมีโอกาสหลบหนีอยู่หรือไม่ ถ้าฉันปล่อยให้คุณวิ่งหนีแบบนี้ ผมจะไม่ละอายใจหน่อยหรือ หากคำพูดเหล่านี้มาจากคนทั่วไปคนของโมลัง ทั้งสององอาจเยาะเย้ยแต่ถูกพูดโดยปรมาจารย์และพวกเขารู้น้ำหนักโดยธรรมชาติ แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้ตั้งแต่เนิ่นๆจะกล้าดียังไงมายั่วยวนคราวของปรมาจารย์ พี่สาวของเราชอบความตื่นเต้นมาโดยตลอด หากเรารอดพ้นจากเงื้อมมือของปรมาจารย์เทาสันในวันนี้ ทุนที่โอ้อวดจะมีมากขึ้นในอนาคต หากหนีไม่พ้นบอกได้เพียงว่านี่คือชีวิตของพี่สาวเรา และไม่มีใครตำหนิคนอื่นได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เชียนฮิโรเชียนไม่มีอะไรจะพูดเขารายงานชื่อเทียนกังหรือเอิร์ธชาเป็นครั้งคราวจากนั้นลูกๆของเชียนเจียจะถูกคลายเกลียวในรูกุญแจที่เกี่ยวข้องและเขาต้องทำซ้ำแต่ละขั้นตอนยืนยันแต่ไม่เกินเวลา แม้ว่าจะดูเบาแต่ความกดดันในหัวใจก็มหาศาลไม่ต้องพูดถึงผลกระทบของความล้มเหลวในเชียนเจียทั้งหมดและสิ่งที่พลาดไปคือการเปิดไทเฮาคอลเลกชันลับทั้งหมดความคาดหวังนี้ยังมีร่วมกันโดยหอคอยสิงโตทะเลและเชียนเจียเกือบจะไม่มีอะไรจะเสีย เชียนซุนเชียนแอบนับว่าเขาเหลือเท่าไหร่และเขายังคงจ้องมองไปที่อีกสองคนเมื่อช่วงเวลานั้นสิ้นสุดลงเขาจะทำมันด้วยความเร็วของเขาพวกเขาทั้งสองจะไม่มีทางหนีรอดไปได้ แต่เมื่อมองดูมันมีความประหลาดใจที่อธิบายไม่ถูกในใจเขา ทั้งสองคนไม่มีความกลัวใดๆตั้งแต่ต้นจนจบและพวกเขาไม่ได้แสดงอาการลังเลแม้แต่น้อยจริงหรือที่พวกเขาไม่กลัวหรืออย่างที่พวกเขาพูดพวกเขาสนุกกับสิ่งเร้าแบบนี้มากกว่าเดิม แต่ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจแต่เชียนฮีโร่เคนก็เป็นคนตรงๆทำมันซะ เวลาดูเหมือนจะผ่านไปอย่างช้าๆและไม่มีฝ่ายใดพูดคุยกันอีกต่อไปเพียงรอให้ประตูเปิดอีกครั้ง เทียนกุย นี่เป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่เสียงจะดังขึ้นชิฮิโร่เคนก็ใกล้เข้ามาแล้วและความโกรธที่เขาสะสมมาเป็นเวลานานก็ปะทุออกมาทันทีราวกับพลังที่ท่วมท้น ผู้คนหลายพันคนแพ้ความโกรธแค้นของปรมาจารย์ แม้ว่าอาณาจักรจะถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับเจ้านายโดยธรรมชาติ ทันทีที่ร่างของจิฮิโร่เคนมาถึงคนสองคนที่นั่นก็เริ่มถอยหนีพวกเขายังเร็วแต่ระยะทางจากจิฮิโร่เคนยังคงดึงเข้ามา คนของเทาสันคนที่ยืนอยู่หน้าประตูถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกและในที่สุดทุกอย่างก็จบลง เมื่อมองดูประตูที่อยู่ข้างหน้าเขามันค่อยๆเปิดออกทีละน้อยเสียงเครื่องขยายเสียงโลหะวิ่งเข้ามาและเสียงก้อนหินกระทบกับประตูเหล็กทันใดนั้นมันก็เหมือนกับว่าห้องคาราโอเกะที่มีการเคลื่อนไหวที่วุ่นวาย แต่ถึงแม้ว่ามันจะผสมปนเปกันออร่าแบบนั้นยังคงทำให้ผู้คนยอมจำนนราวกับว่าไทซานทรุดตัวลงก่อนหน้านี้ไม่มีทางที่ใบหน้าของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลง จากสี่คนในถ้ำสามคนไม่มีเวลารอดู ด้วยการชกด้ายไหมที่หญิงสาวปักเข้าไปในรูนั้นอยู่ก่อนหมัดของจิฮิโร่เคนเมื่อจิฮิโร่เคนรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ที่นั่นเขาก็ชักมือกลับทันที เพียงสัมผัสเบาๆก็สัมผัสได้ถึงความเหนียวแน่นของเส้นไหมมันไม่ใช่ด้ายธรรมดาถ้าเชียนฮิโรเชียนเพิ่งเดินไปตามทางของตัวเองและเดินต่อไปแม้ว่าเส้นไหมจะขาดได้เขาก็จะต้องได้รับบาดเจ็บอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเกือบจะเหมือนกับการใช้กำลังของตัวเองเพื่อไปเป็นแนวหน้าเพื่อกำจัดการโจมตีของเขา และความซบเซาเล็กน้อยไม่ได้หยุดเชียนฮิโรเชียนเขาไล่ตามอีกครั้งคราวนี้ด้วยการป้องกันควบแน่นเล็กน้อยมันสามารถต่อต้านการปิดกั้นเส้นไหมชนิดนี้ มันเกือบจะถูกตัดออกและแม้แต่อุปสรรคก็ไม่สามารถทำได้ เมื่อเห็นชิฮิโร่เคนใกล้เข้ามาผู้หญิงที่ปิดหน้าก็หันกลับมาแล้วกรีดด้วยมีดสั้นแต่เธอไม่คิดว่าจิฮิโร่เคนจะตอบสนองเร็วขนาดนี้หลังจากหลีกเลี่ยงเขาก็เอื้อมมือออกไปคว้าข้อมือของผู้หญิงคนนั้น เมื่อเห็นโอกาสหญิงสาวก็รีบแก้ไขสถานการณ์และเข็มปักก็พุ่งไปที่ใบหน้าของชิฮิโร่เคนและชิฮิโร่เคนต้องยอมแพ้ชั่วคราวหันหลังกลับและหลีกเลี่ยง แต่ในขณะนี้เชี่ยนเจียที่ยืนอยู่หน้าประตูยิ้มเล็กน้อย เขาค่อยๆเดินไปที่ประตูที่เปิดช่องว่าง เดิมทีชิฮิโร่เคนจะไม่สังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหลังเขาแต่เมื่อเด็กชิฮิโร่ขยับไฟฉายในมือของเขาก็เปลี่ยนไปและชิฮิโร่เคนก็เหลือบมองโดยไม่รู้ตัว เชียนยานคุณกำลังทำอะไรพอเห็นก็ร้องลั่น แต่ลูกชายของตระกูลเชียนชื่อเชียนยานดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของเชียนฮุงเคนเลยดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปโดยตรง ชิฮิโร่เชียนคิดทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติและไม่สนใจที่จะไล่ตามผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างหน้าเขา หันไปจับตัวเชียนยาน เมื่อดูจากสถานการณ์แล้วผู้หญิงสองคนจะไม่ยอมให้จิฮิโร่เคนออกไปและพวกเขาก็หันกลับมาเพื่อหยุดเขา แต่น่าเสียดายที่ถ้าหนีได้ก็อาจจะมีหวัง แทบไม่มีโอกาสเผชิญหน้ากันแบบนี้เลย เพียงแค่ชกแรงๆจะทำให้หญิงสาวที่สวมหน้ากากกระเด็นถอยหลังไปไม่กี่ก้าว อาวุธที่ซ่อนอยู่ของอีกคนหนึ่งไม่ได้ผ่านด้านข้างของชิฮิโร่เคนเลยไม่ต้องพูดถึงมัน และเชี่ยนยานก็เดินเข้ามาแล้ว สิ่งของภายในกองซ้อนเลอะเทอะส่วนใหญ่เป็นสมบัติเช่นทองคำและหยกแสงตกกระทบแสงสะท้อนสวยจริงๆ และมีประตูว่างอยู่ข้างในเชี่ยนยานเดินเข้าไปด้านในมันเป็นเพียงห้องว่างหนึ่งในนั้นนั่งอยู่บนชานชาลาและชานชาลาว่างเปล่าและมีประตูอีกเจ็ดบานแต่ละบานนั้นมีเครื่องหมายบนกรอบประตู เชี่ยนยานหันกลับไปมองประตูที่เขาเดินเข้ามาและประตูคือซุน เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินไปที่ตัวละครตัวแห้ง ในเวลานี้ข้างนอกก็มีการเคลื่อนไหวเช่นกันและดูเหมือนว่าเชี่ยนฮิโรเคนจะมาแล้ว แต่ดูเหมือนเชี่ยนยานจะไม่รีบร้อนเพียงแค่จ้องมองไปที่ประตูอย่างว่างเปล่า เชี่ยนซุนเชี่ยนเหยียบเท้าของเขาแบกฝุ่นและหนักมากราวกับว่าแม้แต่บ้านสมบัติก็สั่นสะเทือนไปทั้งตัว และอีกก้าวหนึ่งชิฮิโร่เคนได้เดินอยู่ใต้ประตูซุนดาแล้ว เขามองไปที่เชี่ยนยานและถามอย่างเย็นชาว่า คุณเป็นคนทรยศต่อตระกูลเชี่ยนหรือเปล่า เชี่ยนยานหัวเราะและส่ายหัว ฉันไม่ใช่ เชี่ยนฮิโรเคนผงะไปครู่หนึ่งในเวลานี้เขาจะปฏิเสธว่า ถ้าคุณอยากตายเล่าจื้อจะเติมเต็มคุณคนที่กินทั้งภายในและภายนอก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด